โอเคครับ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Ragnarok Online นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นต่ออ่าหกสิบห้า เจ็ดสิบ ของสายของอาชีพ Sage ของเรานะครับผม ตอนนี้จะเล่นทิ้งไว้ ตอนนี้ก็ หกสิบห้า เจ็ดสิบ โอเคครับ จะดูซิวันนี้จะกี่วัน เอ้ย กี่ชั่วโมง โอเค ส่วน skill สเต สเตผมก็อัพตามนี้ครับผม AGI แปดสิบ แล้ว DEX สามสิบเอ็ด ผมจะอัพต่อก็คืออัพ อืม อัพไปเดียว <laughs> อัพ strength เออ ติดได้สามสิบเอ็ด สามสิบ พอละ จะได้ตีแรงๆหน่อย ตีเบาเกิน ส่วนชุดที่ใส่ก็กางเกงในเสื้อยืด ตาม step สาย AGI <laughs> โอเค ส่วนหนังสือก็หนังสือเวทธาตุลมนะครับผม มัน มันมีหนังสือเวทดีกว่านี้ครับผม มีหนังสือเวทที่มันบวก อ่า บวกพลังโจมตีเวทด้วย แต่มันแพงครับผม ผมไปอ่านคอมเมนต์ของแต่ละคนมาก็บอกละ มันดีแหละ แต่ก็ เออมัน มันยังไม่มีในแพทนี้หรือไงก็ไม่รู้ แล้วมันก็ยัง ยังแพงอยู่กับผม มีคนบอกว่ามันยังแพงอยู่ พี่มันแพง ราคาน่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม อะไรประมาณนั้น สตางค์ก็คงไม่ถึงครับ ขายรองเท้าไปน่าจะไม่พอ โอเคครับผม ส่วน skill ไม่รู้อัพมั่วหรือเปล่าครับผม ผมอัพตี ตีสิบ เอาหนังสือตีเพิ่มความเร็วและความแรงในการตี <laughs> อัพเต็มสิบเลยผมอะ พอจ็อบอันนี้เต็มแล้วไม่รู้จะอัพอะไรต่อครับผม ผมอันนี้อีกมั้ง น่าจะสักขั้น ขั้นเจ็ดพอแล้วมั้ง หรือขั้นแปดขั้นเก้า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน น่าอัพอยู่ น่าอัพอยู่ น่าจะอัพ อัพต่อแล้วแหละ ส่วน skill นอกนั้นไม่รู้ครับผม <laughs> ผมไม่รู้อัพมั่วหรือเปล่า ก็ลองไปศึกษาดูครับผมตามเว็บบอร์ดของเกมแหลกกันแหละมันมีบอกอยู่ โอเค เต็มพร้อมครับผม เราก็จะไปตีแมวน้ำเหมือนเดิมครับผม map แมวน้ำก็อยู่แถวๆนี้แหละ ส่วนใครจะมาตีก็เชิญครับผมมา map warp มา map ทะเลทรายก่อนละครับ แล้วก็ค่อยมา map นี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เราจะไปตีแมวน้ำกัน เมื่อวาน เอ้ย เมื่อวานไหน <laughs> คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วก็ไปตีกัน หลายชั่วโมงอยู่ครับ เกือบ เกือบสิบ สิบชั่วโมงกว่า ตีหกสิบ หกสิบห้า แต่ไม่ได้ตีตั้งแต่หกสิบห้านะครับผม ไปตีตั้งแต่เวลหกสามไงเนี่ย หกสาม เพราะไม่ไหว ไม่ไหว เด็กไม่พอ เลยตีไม่โดน โอเคครับ เราก็ไปทางด้านขวาของพื้นที่ครับผม แมปแมวน้ำนั่นเอง เตรียมของเรียบร้อยครับผม เตรียมปลากงปลากรอบ <laughs> ช่วงนี้กินปลากรอบแล้วครับผม มันเราขนของเยอะไม่ได้ มันก็คงเข้าใจกันนะผมทำไมขนเยอะไม่ได้ <laughs> นักเวทมันขนได้ของน้อยมากครับผม น้อยมาก น้ำหนักมันน้อยครับผม ไม่ไหวไม่ไหว ต้องอัพ strength ช่วย ตอนแรกที strength แค่หนึ่งเอง ตอนแรกนะ <laughs> ขน ขนยาได้หกสิบขวดเงี้ย ใครจะไปตี อ่า ตีแป๊บแป๊บ ขนยาก็หมดแล้ว อะไรเงี้ย เราก็ต้องซื้อปลาย่างไปกินแทน ได้เยอะ ได้สามร้อยห้าสิบอัน เยอะกว่าขวดยา อยู่ได้นานกว่า เออ ถ้า ถ้าตีได้แป๊บแป๊บ หมดขวดยาครับผม เดินไปเดินมาพอดีครับ ไม่ต้องเวลครับวันนี้ เดินทั้งวัน เดินซื้อขวดยา ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน ไปเอา อ่า ซื้อปลาหมึก ปลาย่าง ปลากรอบ ปลาทอด มากินแทน <laughs> แต่สำหรับคนที่มีงบนะครับผม ตัวนี้ต้องมีงบจริงๆครับ สายเล่นอาชีพเนี้ย สายเสกเนี่ย ต้องมีงบ มีงบแหละ เป็น เป็น เอ็ม เอ็ม แหละครับ พอดูแล้วไม่ไหว สมุด สมุด สมุดวง สมุดเวท <laughs> สมุดธาตุ แพงโคตรๆ ถ้าเราไม่ซื้อก็ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหว ไม่ไหว ดูสถานการณ์แล้วมันไม่ไหวจริงๆ คง คงจะไปตีหนอน <laughs> ยันเวลแปดสิบก็ไม่ไหว ไม่ไหวจริงครับผม โอเค จะถึงแล้ว อันนี้มันแมปแมวน้ำตัวเล็กครับผม ผมยังตีมันไม่ค่อยโดนนะ เพราะว่าเด็กยังน้อยอยู่ ตีไม่โดน ตีไม่โดน แมวน้ำตัวเล็ก คนเยอะก็ผมแมวน้ำตัวเล็กครับ คนเยอะมาก มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เอ้ย สถานที่เก็บเวล <laughs> อันสุดฮิต สุดฮิต สุดเด็ด สุดเด็ด โอเคครับ ถึงแล้วครับผม นี่ครับ แมปแมวน้ำตัว ตัวใหญ่ คนก็ไม่น่าจะล้นหลามเท่าตัวเล็ก ทำไมวาร์ปไม่ถึงที่เนี่ย เปลืองวาร์ปนะนี่ เอาเดินเอาก็ได้ ที่เขียนวาร์ปแล้ว นี่ครับผม เสร็จแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวสิ ยังไม่ได้ไล่เว้ย ไล่เวทเลย โอเค เอาเทพ เอาธาตุไฟมา เอ้ย ธาตุแข็งมา เฮ้ย เดี๋ยวกินยาแป๊บ ยาแท่ง speed โอเค นี่ครับผม ก็ตี ตีไหวไหมก็พอไหวนะ ดูจากสถานการณ์แล้วนะ ดูดิ ตอนนี้ตีสองร้อยสิบครับผม ตอนนี้มีนกมา อุ้ย อุ้ย โดน โดนนกจิกสองร้อย ตีไหวก็ผมตีไหวแล้วช่วงนี้ แต่นกตีไม่เข้านะครับผม มันไม่ใช่ธาตุ มันไม่ใช่ธาตุ คนละธาตุกัน ก็เลยตีได้แค่เจ็ดสิบ แปดสิบ <laughs> ต้องทำใจนิดนึงผม ถ้าเกิดเราเล่นหนังสือธาตุอะไรเงี้ย เราต้องไปเอาหนังสือธรรมดาดีกว่า แล้วก็ เสก เสกธาตุใส่หนังสือดีกว่าครับผม อันนั้นดีกว่าเขาบอกแนะนำว่าดีกว่า อัพธาตุมาแล้วก็ทำ skill ไล่ใส่ธาตุหนังสืออะไรเงี้ย โอ้ยเดี๋ยวกินเยอะก่อน กินเลือดแป๊บ ไม่ไหวไม่ไหว แต่เราก็ไม่ต้องมัวไล่ไง เราถือหนังสือธาตุเดินไล่ตี <laughs> แล้วมันก็ซื้อมันทุกธาตุเลยจบครับผม <laughs> ผมว่างั้นแหละ ซื้อมันทุกธาตุดีกว่าไหม ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุ ธาตุดิน ธาตุอากาศ ธาตุอะไร ซื้อมาให้หมดเลย แล้วเราก็สลับสลับเปลี่ยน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  เออ ผมว่างั้นก็ท่าดีกว่านะ <laughs> อย่างงั้นก็ท่ากว่าไหม เออ ใช่ไหม โอเคครับ ดูที่ประตูลงได้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้สี่ สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดูสิครับ จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่ไม่ค่อย เอ่อ ออโต้เวทก็เบาเบา <laughs> เบามากอ่ะ ดูดิ อืม แล้วก็ติดน้อยด้วย ติดน้อยแล้วก็เบา ก็ไม่ต้องพึ่งพามันแล้วครับผม auto อะไรเงี้ยอย่าพึ่งพามันเลยช่วงนี้ ตีเอาแรงๆดีกว่าครับผมช่วงนี้ ตีเอาแรงๆมันๆแล้วตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้อ๋อตัวละ ศูนย์จุดห้า ครับผม ผมที่ลืมดูเลย อีกตัวอีกตัว สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ตีมันตีมันนกไม้แก้วหุ้ยจริงๆด้วยครับตัวละ ศูนย์จุดห้า สองตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็เก็บประมาณสองร้อยตัวก็จะได้ก็ได้หนึ่งเวลแล้ว โอเคครับจับเวลาแป๊บ น่าจะหลายชั่วโมง หลายนาทีอยู่ ต่อหนึ่งตัวโอเคครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้จะไปไหนก็มาแมวน้ำแทนแล้วกัน ผมก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมบาบิลันมันไม่ work อ่ะมันได้น้อย <laughs> มันได้น้อยแล้วมันก็ลุมกันด้วยไงแบบไอ้ดันน้ำบาบิลันอ่ะชั้นสี่ชั้นห้ามันชอบลุมกันครับผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เลือดเราน้อยไงเลือดเรามีสองพันไม่ไหวหรอก น้อยเกิน ขนาดแมวแมวน้ำยังยังตีบึดๆ <laughs> ยังโดน damage ไม่เป็นไรเรามีปลาหมึกปลาย่าง กินไม่กลัว โอ้ตีตีไม่นานแล้วนี่หว่าตีแป๊บๆเองอ่ะตายแล้ว <laughs> ตีแป๊บๆก็ตายแล้วครับผม จะไล่เวทเราเกินนั่นเอง โอเคครับผมเก็บยาวๆแล้วกัน ช่วงนี้ โอเคครับผมตอนนี้ก็เวลหกสิบห้าจะหกสิบหกแล้วครับผมก็เล่นไปชั่วโมงสามสิบสองนาทีครับผมประมาณชั่วโมงครึ่งนั่นเอง โอเคครับผม หาเหยื่อแป๊บอีกประมาณอีกตัวเดียวแหละ <laughs> หาเหยื่อแป๊บโอเคเจอแล้วครับผม ยังตีวืดๆอยู่นะยังยังมีวืดไปวืดมาอยู่แต่ก็ตีแรงแล้วตีสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ แต่ยังวืดอยู่ ทำใจนิดนึงทำใจนิดนึง ทำใจแป๊บ โอเคครับผม level up แล้วผมจะ up strength นะ โอเค up แล้ว up strength ครับผมที่มีแค่สิบเองโอเคครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกโอเคครับได้สิบหกแต้ม ดูสิครับว่าสิบหกแต้มจะได้แรงแค่ไหน ไปตีมัน โอ้ตีไปเลยสองร้อยสามสิบ แล้วอะไรล่ะเนี่ยสองร้อย เฮ้ยขึ้นสองร้อยตลอดเลยนี่หว่าสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบครับผม สองร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ โอ้สุดยอดครับผมแล้วแล้วพ่อค้านี่ทำมาทำไมกันเนี่ย <laughs> มายืมอะไร โอ้เจ๋งจังเลยอ่ะโห พ่อค้าเราไปยืนเจ๋งจัง โอเคผมเดี๋ยวดูก่อนว่าตัวนั้นได้กี่เปอร์เซ็นต์ เอาโจรนักนักขนูน่ะ นักขนูมั้ง โอเคก็หาก่อน ยังตีเบื่อยืดอยู่อ่ะยังตีไม่โดนอยู่กับผมผมอยากอัพเด็กจังเลยอ่ะอัพสักสี่สิบ สี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็เยอะมากนะสี่สิบเอ็ดอ่ะ ไม่อยากอัพเยอะไงมันมันหลังๆมันไม่ค่อยจะอันนั้นเท่าไหร่ แต่ต้นๆมันต้องใช้เยอะอยู่หลังๆมันไม่ค่อยได้ใช้ไง <laughs> มีงั้นด้วยเหรอ ศูนย์จุดเจ็ด เดี๋ยวซิก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ้าวได้ ศูนย์จุดห้า มันก็เดินเนี่ยผมว่าประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า แหละน่าจะเฉลี่ยอยู่ประมาณนั้น ก็ยังก็ยังโอเคอยู่ก็ยังโอเคอยู่ ถือว่า อีกเวลหนึ่งก็น่าจะประมาณสามชั่วโมงกว่าๆ <laughs> เวลหนึ่งหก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 เจ็ดหกแปดอะไรเงี้ย ยังไวอยู่นะผมว่ายังไวอยู่ ถ้าไม่กด กดบัตรคูณสอง อะไรงี้ผมว่าไวมาก เพราะช่วงหลังๆจะเก็บไวไงสังเกตว่าจะตีแรงขึ้น ยิ่งตีแรง ยิ่งฆ่าได้ไวมันก็เกิดได้เก็บได้ไวครับผมมันขึ้นอยู่กับความเร็วในการเก็บความเร็วในการตี แน่นอน ฆ่าได้ไวก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ไวอัพไวอัพไวอยู่แล้ว ไวแน่นอน โอเคครับผมเวลก็จะอัพแล้วครับตอนนี้เวลเอ่อหกสิบหกจะหกสิบเจ็ดแล้วครับผม น่าจะอัพแล้ว โอเคครับน่าจะอัพแล้วล่ะ เวลนานไหมน่าจะนานแล้วครับน่า ประมาณชั่วโมงครึ่งครับผม นี่มันสามชั่วโมงสิบเก้านาทีแล้ว น่าจะชั่วโมงครึ่ง รู้สึกก็เวลไวขึ้นนะครับผมรู้สึกเป็นไวเวลไวขึ้น แน่นอนอยู่แล้วผมตีแรงอย่างนี้เวลไวแน่นอน โอเคครับผมอัพไปแป๊บ อ่าสติงสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอืมยี่สิบเอ็ดโอ้โหแถม <laughs> แถมยี่สิบเอ็ดไปเลยโอ้ลองตีแรงแน่ๆ ตีแรงแน่ๆครับผม skill เราดองไว้ก่อนครับผม <laughs> ดองอย่างเงี้ย ดองไว้ตลอด เดี๋ยวลองตีที่ว่าแรงไหม ลองตีก่อนครับผมแรงไหมแรงไหม แรงไหมแรงไหมโอ้โหสองร้อยห้าสิบครับผมสองร้อยห้าสิบ สองร้อยสามสิบขั้นต่ำ แล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบครับสองร้อยแปดสิบ แรงสุด สองร้อยแปดสิบ ได้ปะ อุ้ยแต่ก็แรงนะครับผมตีแรงนะโอ้โหแป๊บเดียวตายเลย เออดีดีดี <laughs> ทีเดียวตายเลย โอเคโอเค เดี๋ยวจะเทียบได้เวลหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม ศูนย์จุดห้า อืม ศูนย์จุดเก้า ครับ มาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ เหลือ ศูนย์ เหลือตัวละ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้ย ถ้าทางจะเวลช้าลงแน่นอนครับผม มัน มันได้เปอร์เซ็นต์น้อยลงแล้วอ่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า น่าจะหลายเวล หลายชั่วโมงอยู่ อยากได้พระจังเลยครับผม มาช่วยฮิว <laughs> ช่วยฮิว ช่วย เอ บี ช่วยเร่ง โอ้โห จ้าบ มันแน่นอน เฮ้ย หนีก่อน หนีก่อน เยอะเยอะทางนู้นอะ <laughs> เยอะเยอะ หนีหนี ผมว่าได้หมกงูสักอันหนึ่งมันจะแจ๋วนะ เพราะตีเราตีเร็วด้วยอ่ะ ตีเร็วแล้วก็ double งูเข้าไป โอ้โห ผมว่าไวโคตรๆอ่ะ ดูคิดดูดิ มันตีไวนะ แล้วใส่ double งูเข้าไปอีก โอ้โห คิดแล้ว ไปหาซื้อมาใส่ดีกว่าไหม แต่ไม่มีครับ ตังค์ไม่มีครับผม <laughs> ตังค์ ตังค์หมด ตังค์ไม่มีพอ มันเห็นผมเห็นเขาขายมัน ห้า เอ็ม หรือไงเนี่ย ตังค์ผมมีไม่พอ ผมมี มีอยู่ มีอยู่ สาม เอ็ม กว่าๆแล้วไงเนี่ย ไม่พอแล้วครับผม ซื้อไม่ได้ซะแล้ว เอาตังค์ไปซื้อปลากรอบกินแล้วกัน น่าจะ น่าจะดีกว่า <laughs> แต่อยากได้จริงครับผมงูอยากได้จริง ใครจะใจดีซื้อให้ก็ติดต่อหน้าเฟซเลยนะครับผม <laughs> เอาก็เลยเหรอโอเคครับผม ตอนนี้ก็จับแล้ว วิว หกสิบเจ็ด จะ หกสิบแปด แล้วครับผม ก็เล่นไปจะ ห้า ชั่วโมงแล้ว <laughs> ห้า ชั่วโมงแล้วครับผม โอเคครับ อัพแล้ว ตอนนี้ก็เวล หกสิบแปด แล้วผมเล่นไป ห้า ชั่วโมงแล้วกัน ก็ไม่น่าจะช้านะ รู้สึกช่วงหลังๆจะไว ช่วงหลังๆจะไวครับผม อาจจะตีได้ ตีได้รุนแรงขึ้น <laughs> ตีได้แรงขึ้นก็น่าจะไวขึ้นครับผม น่าจะเป็น น่าจะประมาณนั้น โอเคครับ อัพสติงต่อแล้วกัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอเค ได้ ยี่สิบห้า ครับผม เดี๋ยวลองตีสิ ถึง สามร้อย ยัง <laughs> ถึง สามร้อย ยังขอตีดูก่อน ส่วน skill สามแต้ม ไม่รู้ยัง รู้จะไปครับผม เก็บก่อน <laughs> เก็บไว้ศึกษาก่อนนะครับผม เก็บไว้ศึกษาแป๊บอืม ออกไปสิครับผม ไปทั้งหมดนี่อ่ะ <laughs> ก็จะละจะละ ถึง สามร้อย ยังเนี่ย โอ้ ไม่ถึงครับผม ได้แค่ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ นั่นเอง คง คงต้องอัพถึง สามเอ็ด แล้วครับ สติงอ่ะ ถ้าถึง สามร้อย โอ้ย ถึง สามร้อย ก็แจ๋วแล้ว น่าจะตีมันกว่านี้ครับผม ตีมันกว่านี้ หนังสือเวทมันมีอะไรที่ตีแรงกว่านี้ไหมนี่มันตี มันตีเก้าสิบแล้วอ่ะ มันมีอะไรที่มันตีประมาณร้อยห้าสิบไหม <laughs> ผมรู้สึกมันเห็น เหมือนเคยเห็นมันร้อยยี่ยังไงไม่รู้จำได้ นี่มันก็เก้าสิบแล้วผมโจมตีนะ มันจะมีแรงกว่านี้ไหม ถ้าแรงถ้าแรงร้อยร้อยสิบมันก็ไม่ค่อยต่างกับอันนี้หรอกผมว่า อันเก้าสิบก็น่าจะตีแรงอยู่ จะได้เอาหนังสือไปหาหนังสือตีแรงๆแล้วก็เศษ เสกเสกธาตุใส่ครับผมเนี่ยธาตุอะไรอะธาตุไฟ ธาตุน้ำ อ่าธาตุลมอยู่ไหนเนี่ย อันไหนเนี่ย อันนี้ไฟ นี่ครับธาตุลม มันใช้กันด้วยใช้อะไรหนึ่งเม็ดด้วยน่ะ ต้องมีอะไรมันจำแล้วล่ะ ถึงจะเสกธาตุลมได้ ถ้าเสกเสกไม่ติดจะเกิดอะไรขึ้นครับผมอาวุธแตกว่ะ <laughs> อาวุธแตกไม่คุ้มเลยนะผม ไม่คุ้มเลยนะซ่อมก็โคตรแพง เสกไม่ติดเสกธาตุไม่ติดอาวุธแตกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมันคงไม่แตกมากแหมจะโหดขนาดนั้น ไม่น่าจะแตกหรอก เดี๋ยวที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับผม ศูนย์จุดเก้าอ่ะผมดูไม่ทัน โอเคมาอีกตัวหนึ่ง ศูนย์จุดเก้า น่าจะอยู่ในเกณฑ์ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ดูก่อน หนึ่งจุดเก้า สองจุดสาม จริงๆแล้วครับประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ น่าจะอยู่ในตัว ศูนย์จุดสี่ น่าจะ เวลยากแล้วล่ะ <laughs> ช่วง ช่วงเวลยากแล้วล่ะไอ้หลบหลบไปน้ำก่อนสองตัวไม่เอาตัวเดียวพอละ หกสิบแปด หกสิบเก้า น่าจะอยู่ในเกณฑ์สองชั่วโมงกว่าๆแง่ๆน่าจะเจ็ด เจ็ดชั่วโมงอ่ะแล้วก็อีกเวลหนึ่งสุดท้ายก็น่าจะ ผมว่าสิบชั่วโมงครับผมงานนี้สิบชั่วโมงแง่มๆยาวๆกันไปเลยครับผม โอเคครับผมก็เวลจับแล้วตอนนี้หกสิบแปดจะหกสิบเก้าแล้วครับผม เล่นไปหกชั่วโมงครึ่งครับผมมันเหมือนว่ามันเวลาไม่ไม่ค่อยจะเพิ่มขึ้น <laughs> มัน เอ้ยเดี๋ยวดิโอ้โหรีบไปไปไหนเนี่ย ลืมเลยจะพูดอะไรเนี่ยโอเคอัพ skill ก่อนแล้วกัน หกสิบเอ้ยยี่ห้ายี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปด ยี่เก้าอุ้ยสามสิบเอ็ดแล้วครับผม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงนอน มีถึงสามร้อยยังเนี่ย ไกลแล้วครับผมน่าจะ อัพยี่ถึงสามเอ้ยอัพสติงถึงสามเอ็ดน่าจะถึงมั่ง สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ เอ้ยถึงแน่นอนถึงแน่นอนอย่างเงี้ยถึงแน่นอน ตีสามร้อยก็โอเคละเสร็จแล้วก็ลงสติ้งครับผมเดี๋ยวไปหวดอะไรที่มันยากๆไปหอนาฬิกาไปตีไอ้เคตัวใหญ่อะไรเงี้ย <laughs> เคตัวใหญ่ก็น่าจะตีไม่ไม่ไม่น่าโดนอ่ะ ผมเคยเอาอ่า เอาโจรไปตี อัพเด็กไปตั้งสี่สิบตีไม่โดน ไอ้สี่สิบหรือสามสิบจำได้ละ โอเคดูก่อนนะมันได้ตัวกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย สี่ห้าหกฮะตัวสองเซนหนึ่งเหรออ๋อตัวนี้ไม่เต็ม <laughs> ตัวไม่เต็ม โอเคเอาตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ตีแรงแล้วแหละนะแต่ฆ่าได้ไวขึ้นยิ่งฆ่าไวเท่าไหร่ก็ เวลก็จะอัพเร็วขึ้นนะครับผม โอ้ออกรัวๆเลย เอ้ยเหมือนจะ ศูนย์จุดสี่ อยู่นะเดี๋ยวดูดูใหม่อีกอีกตัวหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม อืม ศูนย์จุดสาม <laughs> อยู่ในเกณฑ์ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ ครับผม สำหรับเวล หกสิบเก้า ที่จะไป เจ็ดสิบ ก็ขึ้นช้าแล้วครับผมช้าแล้วช้าละ ตอนแรกจาก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า เหลือ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เอง น้อยจังเลย น้อยมาก จริงๆครับผม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ผัดกัน แต่แต่แต่ก็ตีได้ไวขึ้นครับผม สายฟ้าเริ่มออกบ่อยขึ้นอ่ะ ออโต้ เริ่มออกบ่อย เริ่มออกบ่อยละ อืมให้พระฮีอีกสักคนหนึ่งสุดยอดแน่นอน โอเคครับผม จัดไปยาวๆ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เวลใกล้จับแล้วครับผม หกสิบเก้าจะเจ็ดสิบแล้ว อีกประมาณ เอ่อ อีกตัวหนึ่งก็ผมจับละ ตอนนี้ก็เล่นไป แปดชั่วโมง สี่สิบนาที ตอนแรกคิดว่า สิบชั่วโมงแง้มๆ ไม่ใช่ครับผม แปดชั่วโมงกว่าๆ ตอนแรกก็คิดตะไกลเชียว ดีแล้วครับ ไม่เล่นถึงสิบชั่วโมง บางตัว สิบชั่วโมงนะครับผม สิบสองชั่วโมงนะ ตัวที่ผมเล่นตัวไหนจำไม่ได้ละ สิบสองชั่วโมงอ่ะ สิบชั่วโมง ทำไมตัวนี้มันไวกว่าก็ไม่รู้ มันอาจจะเป็นที่ การที่ตีเร็วตีไวก็ได้ ตีตายไวอะไรเงี้ย อาจจะทำให้ เก็บเวลได้ดีขึ้น ผมว่าอย่างนั้นนะ เฮ้ย ยังไม่อัพก่อนเนี่ย โอเค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ตีหอย หอยลาย หอยหลอดแถวๆนี้ก่อน อยู่ไหนเนี่ย สักตัวแถวๆนี้ จับแล้วครับผม จับแล้วครับผม นี่ไงหอยลายหอยหลอด เฮ้ย อันนี้ดีกว่า ส่วน skill auto เวทก็ มัน มันก็ไม่ค่อยบ่อยนะ มันมาทีละทีละทีละลูกอะ <laughs> มันไม่ได้มาสามสี่ลูกอะเนี่ย อันนี้มาสองลูก โอเคครับผม มันไม่ติดสามลูกไงมันติดลูกนึงลูกนึงลูกนึงอย่างนั้นนะ ปวดหัวเลยโอเคครับผมผมก็จะอัพ strength อ่าสามสิบเอ็ดอย่างที่คิดไว้อย่างตั้งใจไว้ครับผมยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดพอ <laughs> เฮ้ยอัพ เอ จี ได้อีกหนึ่งแถมแถมไหมแถมไหม แถมครับปึ้งเรียบร้อยโอเคครับผมตอนนี้ลงเลขหนึ่งหมดแล้ว ชอบเลขหนึ่ง รักเลขหนึ่งโปรดเลือกเลขอ่ะมัวตัวละ <laughs> โอเคไปไปกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวผมผมลองไปตีอ่า ตีแมวน้ำตัวเล็กดูแล้วกันว่าจะตีเข้าหรือเปล่า สำหรับคนที่เบื่อ แต่ได้เยอะกว่า มันได้ตัว สามพันเจ็ดร้อย ลองตีดูครับผม อันนี้ฟรีเท่าไหร่วะเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบ <laughs> ฟรีสองร้อยเจ็ดสิบครับผม เมื่อไหร่หมดนี่แมวน้ำตัวน้อย เอาเอามาแล้วมาแล้วตึงตัว อืมโอเคครับตีโดนละ ตอนแรกวืดนะที่มาตีตอนเวลเจ็ดสิบสองไงเนี่ยเอ้ยตอนหกสิบสองอ่ะวืดวืด ตอนนี้ตีโดนละ อืมเป็นไงล่ะเก็บได้นะเนี่ย <laughs> แต่มันมี skill ไอ้อะไรไม่ว่าที่มันตีทีเดียวตายอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะมาเก็บหรอก มันตีเราตายทีเดียวนะ แล้วมันโจมตีเราแรงมากครับเก้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อยอ่ะเจ็ดร้อยอ่ะโอ้โห โคตรเปลืองยาครับผมผมบอกเลยว่าโคตรเปลืองยามากดูดิ กดยา <laughs> กดยาเป็นน้ำอ่ะ กดยาเป็นน้ำครับผม พอครับผมพอพอพอเลิกเลิกเลิกไปกลับบ้าน <laughs> ไม่ดีครับไม่ดีมันตี เราตีก็ไม่ค่อยโดน แถมเสี่ยงต่างหากเสี่ยงโดน skill นั้นเข้าไปโอเคครับลองขายของดูก่อน ว่าจะได้สักกี่บาท ขาย เฮ้ยได้การ์ดด้วยเออใช่ผมผมได้การ์ดแอแมวน้ำตัวใหญ่มาครับผม มันช่วยอะไรให้ก็ไม่รู้ เหมือนจะอ่าช่วยเพิ่มโอกาส drop item สำหรับปลาอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ช่วยเพิ่ม เอช พี มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันช่วยเพิ่ม ช่วยเพิ่มยังไงวะเนี่ย <laughs> กินอาหารเพิ่มหรือว่าเลือดเพิ่ม <laughs> ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันต้องลองใส่ดู โอเคอ่ะขายต่อขายต่อ ไปกดลบทิ้งทั้งนั้น อืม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  เท่าไรเนี่ยโอ้เจ็ดหมื่นเอ้ยอันนี้ตั้งมีตั้งห้าสิบห้าเหรอเนี่ย ยอด ก็ขอก็ อ่าก็มีตังซื้อประกอบ น่าจะน่าจะ ยังไงแบบซื้อซื้อซื้อหามาแล้วก็ซื้อไปหมดอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะควักทุนนิดหน่อย ก็แบบซื้อไปย่างกินนะ อาจจะควักทุน ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยได้กำไรครับผมแต่อาจจะได้กำไรเจ้าเจ้าตัวนี้เจ้าตัวเนี่ย อันนี้ครับผมอันอันอันนี้อันนี้แพงอยู่แพงอยู่อันละ อันละพันเก้าถ้ามีคนรับแพงๆนะพันเก้าผมมีเห็นมีคนรับอยู่ อันนี้มันรับถูกใจพันห้าเองเดี๋ยว น้อยน้อยน้อยพันน้อยไปอันนี้พันเจ็ด มีคนรับอยู่กับผมก็น่าจะพอมีตังซื้อไปย่างประกอบปลาแห้ง <laughs> โอเค skill สเต สเตผมครับตอนนี้ผมผม อ่าไม่รู้จะอัพอะไรต่อ ก็ว่าจะคิดจะอัพอินแหละ ไม่ใช่อัพอินอัพ DEX อาจจะลง DEX สักสี่สิบอะไรอย่างนี้แล้วก็ AGI เก้าสิบอะไรเงี้ยว่าไป AGI ห้าเก้าสิบไปเลย รับรองสะใจวัยรุ่น โอเคครับผม skill ผมก็ไม่รู้จะอัพอะไรอยู่ เห็นว่าจะอัพอ่าอะไรนะ พวกทำให้อาวุธเป็นธาตุอะไรเงี้ยเห็นมีคนแนะนำให้พี่อัพนี่ดีกว่าแล้วก็ซื้อสื่อแรงๆตีเสร็จแล้วก็ใช้ ใช้ skill ธาตุเสก อ่าสมุดของเราให้เป็นธาตุอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าจะเอา <laughs> เอา เอาไหนดีอะ มีมีลมกับไฟอะที่น่าใช้ครับผม แล้วก็อย่างอื่นก็ยังไม่รู้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวตอนเวลเจ็ดสิบเจ็ดห้าค่อยมาอัพที <laughs> ค่อยอัพทีดีกว่าโอเคครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมผมอย่าลืมที่จะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมคลิปหน้าเจอกัน เจ็ดสิบ เจ็ดห้าแหละขอเวลาก่อนครับขอเวลาก่อนเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา ค่อยมีเวลาทำไง <laughs> ช่วงนี้น่าจะมีว่างแล้วน่าจะว่าง โอเคครับผม